มาแล้วครับคู่เอกสำหรับค่ำคืนนี้ครับ เที่ยสวนสยามครับจับคู่จออูครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับ แลกข้ามหัวแปรครับกับปุกกี้ครับ0-0ครับชิง 10,000 บาทครับคู่นี้
นักกีฬาพร้อม 1-0
1-0ครับ จออูเปิดหัวครับพี่เตี้ยยกขึ้นมา เอาครับติดเข้าปุกกี้แก้ไขครับ ยังได้อยู่ครับ ติดรองเท้าไม่ทันครับแลกข้ามครับหัวแปรครับแบบนี้ครับ
แรกข้ามครับหัวแปร 0-1
0-1ครับ ปุกกี้ลากเองครับห่างแล้วครับแก้ไข
ออกได้แต้ม
ออกไปเองนะครับปุกกี้ครับ
1-1
1เท่ากันครับเสิร์ฟโยงมาครับปุกกี้เปิดโอ้ยก หยอดครับไม่ทันครับพี่เตี้ย
ตะกร้อเข้ายกเลิกลูกลง
แก้ไขได้ครับ
ออกเป็นส่ง
ยังอยู่ในต้นเกมครับ
1-1
1เท่ากันครับเปิดมาที่ปุกกี้ครับ เดี๋ยวโรยมาครับจ้าอู้ตี
ได้แต้ม
สวนสยามขึ้นนำครับ2-1ครับ
พร้อม 2-1
เสิร์ฟโยงมาครับกี้เปิด
ส่ง 1-2
1-2ครับ เสิร์ฟไล่เส้นไปครับจออูเปิดหัว เตี้ยยกเข้ามาสวยครับลูกนี้ตีใส่ตัวครับนี่ครับตีฉลาดครับ
2-1
2-1ครับ เสิร์ฟเข้าช่องมาครับโอ้จับ1 2ติดเกี่ยวแล้วครับตรงนี้จออูว่าไงตีโอ้โหตีไม่ ผิดจังหวะครับ โอ้มงผิดจังหวะเหมือนกันครับโรยเข้ามา ล้นครับเอาครับลากเล่นเองครับ
กีฬาพร้อม
แต้ม1-2ครับ
1-2
ตัดหยอดครับพี่เตี้ย ทีเดียวครับ โอ้โห
ได้แต้ม
เอาแล้วครับ2-2ครับ
2-2
2เท่ากันครับ โอ้โหลงเส้นพอดีเลยครับ เอาครับ2แต้มรวดครับ ทางด้านเจ้าถิ่นครับ
3-2
3-2ครับ เสิร์ฟเข้าไปครับพี่เตี้ยเปิดหัว โรยขึ้นมาครับเจ้าอู้ ตีเอายังติดโอ้ยังทันอยู่ครับเป็นแต้มไหม เอาติดหัวพี่เตี้ยครับโอ้โหตียังไงครับเจ้าอู้ตี
แต้ม
กดไม่ลงครับจออูครับโอ้ เสียไปอีก1แต้มครับ
4-2
4-2ครับเกมเสิร์ฟของปุกกี้ ไล่เส้นไปอีกขวาจออูผิดจังหวะครับ เอาเข้าไปอีก1แต้มครับ จุกครับจออูครับ
นักกีฬาพร้อม
เอาครับต่อครับ
5
5-2 ครับ ตัดหยอดครับพี่เตี้ยตักหลังเท้าทีเดียวครับ ต้องช่วยตัวเองครับเจ้าอู้มงแก้มาเอ้าโอ้โห โยกขึ้นไป ติดแง่งครับเอาเจ้าอู้เล่นเอง เอาปุกกี้ลากเองครับ
หนึ่งแต้ม
เอาขยับอีกหนึ่งแต้มครับ
กีฬาพร้อม6-2
6-2 ครับ ต่อไปโอ้ไม่มีคนรับครับ อีกหนึ่งแต้มครับ เป็น7-2 ครับ ชิง10,000 บาทนะครับคู่นี้ครับ
2
7-2 ครับตัดหยอดครับเตี้ย ไม่ทันครับ
8-2
8-2 ครับ เตี้ยหลุดแล้วครับยังได้อยู่จ้าอู้อีเอาครับโอ้ยกขึ้นไปห่างแล้วครับตีหยอด จ้าอู้เล่นเองครับ จะตีข้ามหัวโอ้สำเร็จครับข้ามหัวครับ ล็อกสกอร์ไว้ได้ครับตอนนี้ครับ
2
2-8 ครับสวนสยามครับ ตามอยู่เยอะเลยครับ ตัดหยอดครับเมื่อกี้เล่นเองครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม8-2
8-2 ครับ เอายังได้อยู่ครับแก้ไขมาหยอดไม่ข้ามครับ
แต้ม
9-2 ครับ
9-2
ไล่เส้นขวาออกครับลูกนี้
2-9
2-9 ครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับ
9-2
เราเปิดหัวครับเตี้ยยกมาสวยครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
2-9ครับ
2 9
โยงหัวมาครับเปิด ตีหยอดครับไม่ข้ามครับเอาขยับครับ3-9ครับ
3 9
เข้าช่องกลางมาครับโอ้ โรยขึ้นไปไปไหนครับตีแก้ไข
ต้องออก
ออกหลังครับ
4 9
4-9ครับ โอ้ดันไป ตี
เป็นส่ง9 4
9-4ครับพุกกี้เสิร์ฟพี่เตี้ยเปิดหัวครับ โรยเข้ามาครับ เจ้าอู้
เป็นส่ง4 9
4-9ครับเกมเสิร์ฟของพี่เตี้ยครับ จีมาที่โอครับเปิด1 2ติดหลังเท้าไม่ทันครับพี่เตี้ย
9 4
9-4ครับ จี้ไปเจ้าอูเปิดเข่าพี่เตี้ยทันไหมทันอยู่ครับตียอด ไหลลงเน็ตเลยครับ เอาแล้วเปลี่ยนทรงครับ
4 9
4-9ครับ โยงมาครับพุกกี้เปิด ยกไม่ทันนะครับ ไม่ทันครับตรงนี้ขยับ1แต้มครับสวนสยาม
5 9
5-9ครับ โยงหลังแล้วพุกกี้เปิด
9 5
9-5ครับ กี้เสิร์ฟจี้ไปที่พี่เตี้ยครับ โยงขึ้นมาเจ้าอู้ตี
เป็นส่ง5 9
5-9ครับ เข้าช่องมาครับโอ้1 2โลเข้าไปครับ ตียอด ไม่ทันครับ สกอร์อยู่ที่9-5ครับ
กีฬาพร้อม 9-5
โรยขึ้นมาครับเจ้าอู้โอ้ยไม่ผ่านหัวแล้วครับตอนนี้ เอา เอาแล้วขยับแต้มเหมือนกันครับ10-5ครับ
10-5
ตัดที่เจ้าอูเขาเปิดข่าวเตี้ยโรยขึ้นมาครับ จะมงกินเส้นครับ โอ้โหมงดีแล้วยังติดเกี่ยวครับตรงนี้ครับ
กีฬาแต้มเดียวที
เอาแล้วขึ้นแท่นแล้วครับ11-5ครับ
11
ตัดไปที่จออูครับเปิดเตี้ย ยกขึ้นไป ตดไม่ลงครับลูกนี้ เอาติดเกี่ยวเหมือนกันครับพี่เตี้ยโรยขึ้นมาห่างหน่อยครับจออู โอ้ ตัดก็เกมครับ
ขอบคุณนะครับเกมนะครับ
เจ้าบ้านนะชนะไปครับ 12-5ครับ
ก็ยังมาเกมให้เรานะครับขอบคุณพี่เตี้ยนะครับ
คว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปครองนะครับ